สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวไอที GConnexT ผมสุประชัยสอนเพลินครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเทรนด์ AI ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดอยู่ในขณะนี้ และเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการจัดการกับข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับสุขภาพ เทรนด์ AI ในปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ไปรับชมกันครับ ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา คุณผู้ชมคงได้ยิน และได้เห็นการพูดถึง AI หรือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์อยู่บ่อยครั้ง หลายประเทศต่างก็ทุ่มงบประมาณ ทุ่มกำลังคนเข้ามาลงทุนและพัฒนา ซึ่งการพัฒนาด้าน AI ในช่วงแรก เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป จนกระทั่งเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมา AI ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราจนกลายเป็น New Normal แบบไม่รู้ตัว อย่างการใช้ยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบนำทางที่ช่วยคำนวณเส้นทาง และคาดเดาระยะเวลาที่จะถึงจุดหมาย ฟีดแนะนำสินค้าบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือแม้กระทั่งการรับชมคอนเทนต์ ดูหนังผ่าน Netflix ล้วนแล้วใช้ AI เข้ามาวิเคราะห์ทั้งสิ้น ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ไม่มี AI เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ที่น่าสนใจก็คือ AI ถูกนำมาใช้ในด้านการดูแลสุขภาพ AI for Healthcare อย่างการวินิจฉัยโรคด้วย Machine Learning และ Deep Learning การวิเคราะห์ปัญหาสุขภาพของผู้ป่วยเป็นรายบุคคล และในปีที่ผ่านมาถูกนำไปใช้ในการคาดการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโรค และในปีนี้เทรนด์ AI อาจจะกลายเป็นนโยบายระดับชาติ เนื่องจากในปีนี้ทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน ได้ประกาศว่ามีแผนที่จะลงทุนระดับหลายพันล้านในโครงการ AI จะเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมชิป AI เพื่อนำมาใช้ในงานประมวลผลข้อมูล การเรียนรู้ของคอมพิวเตอร์ รวมถึงเราอาจจะได้เห็น AI สนทนาอัจฉริยะมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในปีนี้ยังมีการคาดการณ์อีกว่า การเชื่อมต่อจะรวดเร็วเป็นทวีคูณจาก 5G การเข้าถึงข้อมูลขนาดใหญ่แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาของ AI ที่อยู่ในเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างหุ่นยนต์จะนำมาใช้ทางการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลในสังคม ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ตลอดจนเทคโนโลยีความเป็นจริงขยายหรือ XR และเทคโนโลยีโลกเสมือน VR AR และ MR อย่างเช่นนำมาประยุกต์ใช้กับการแพร่ระบาดของโรค ผ่านการบันทึกข้อมูลของเชื้อไวรัส ที่กำลังแพร่กระจาย AR จะถูกนำมาใช้เพื่อแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์เมื่อผู้ใช้งานอยู่ในบริเวณนั้นๆ ไม่เพียงเท่านี้ การนำ AI เข้ามาช่วยในการคัดกรอง และประเมินผู้ป่วยเบื้องต้นที่อาจจะติดเชื้อโควิด -19 ก็กำลังเป็นที่น่าจับตามองในปีนี้เช่นกัน อย่างการนำ AI เข้ามาวิเคราะห์ใบหน้า ในเทคโนโลยี Face AI Access Control ซึ่งอยู่ในเครื่องตรวจจับความร้อน รุ่น CIF 712 เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ของบริษัท HIP Global จำกัด สามารถตรวจจับอุณหภูมิใบหน้าด้วยรังสีอินฟราเรดแบบไร้สัมผัส โดยการใช้อัลกอริทึมค้นหาใบหน้าของบุคคลขณะที่กำลังเดินผ่านเครื่อง ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ รวดเร็ว และถ้าหากผู้ใช้งานมีอุณหภูมิเกิน 37.3 องศาเซลเซียส หรืออุณหภูมิที่ผู้ให้บริการตั้งค่าไว้ เครื่องก็จะแจ้งเตือน เพื่อแยกผู้ป่วยไปรับการรักษาในห้องตรวจแยกโรคที่ได้มาตรฐานต่อไป และเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิรุ่น CIF 712 ตัวนี้ ยังรองรับการลงทะเบียนใบหน้าได้มากถึง 50,000 ใบหน้า สามารถแยกใบหน้าตัวจริง กับใบหน้าที่ถูกถ่ายจากสมาร์ทโฟนได้อีกเช่นกัน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เครื่องวัดอุณหภูมิรุ่นนี้ สามารถวิเคราะห์ได้อีกว่าผู้ใช้บริการได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่ ถ้าหากไม่สวมใส่ เครื่องก็จะแจ้งเตือนให้ใส่หน้ากากอนามัยทันที และตัวเครื่องยังสามารถนำมาต่อเข้ากับ gate flap gate หรือประตูทางกั้น เพื่อป้องกันผู้ที่มีอุณหภูมิเกินกว่าค่าที่กำหนดไว้ ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย หรือไม่มีข้อมูลใบหน้าในฐานระบบ เข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าวได้เช่นกัน โดยในส่วนของ flap gate เป็นนวัตกรรมประตูอัตโนมัติ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งระบบจะทำงานตรวจสอบกลไกความพร้อมของตัวเครื่องเอง สามารถเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีทั้งเครื่องอ่านการ์ดและอุปกรณ์ต่างๆ สำหรับใช้ในการควบคุมการเข้าออกประตูได้อย่างหลากหลาย สามารถแจ้งเตือนได้แบบเรียลไทม์และมีระบบล็อก ป้องกันไม่ให้บุคคลที่ต้องสงสัยพยายามเข้าโดยใช้บัตรผ่านอื่นๆ รวมถึงมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดป้องกันการหนีบเมื่อผู้ใช้งานบดบังเซ็นเซอร์ได้อีกด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.hip.co.th และอย่าลืมติดตามข่าวไอที GConnect ทุกวันอาทิตย์ 12:30 น.โดยประมาณ ทางททบ 5 TV5 HD1 แล้วคุณจะไม่พลาดกับข่าวเทคโนโลยีประจำสัปดาห์จากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ